สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมวันนี้วันที่ 25 นะครับ โอ้นาฬิกามองไม่เห็นเลยนะครับ วันที่ 25 นะครับ วันพฤหัสที่วันพุธที่ 25 นะครับ ก็โปรโมชั่นของเราเหลืออีก 6 วันเท่านั้นเองโอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวเองเดินทางมา ไวมากเหลือ 6 วันสุดท้ายนะครับ ก็ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็ได้สินค้ากันไปอย่างสุขสมหวังนะครับผมบางท่านก็ได้แต่จะมาดูแต่มาดูก็ยังไม่มีโอกาสได้มานะครับผมก็อย่า บอกคำเดียวนะครับอยากจะบอกว่าอย่าพลาดนะครับผมอย่าพลาดเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มีเพียงปีละครั้งเองนะครับผมจัดปีละครั้งเอง ก็เดี๋ยวพอวันที่ 1 วันที่ 2 นะครับ วันที่ 1 เนี่ยหมดโปรโมชั่นเนี่ยเราก็จะไล่เอาราคาออกนะครับ ราคาโปรนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับ พวกรูปนะครับที่เราลงไปตามสื่อโซเชียลนะครับ เราก็จะลบออกหมดเลยนะครับที่เป็นรูปราคาโปรราคาอะไรนะครับ ก็คือ พวกนี้ลบออกหมดเลยนะครับผมพอหมดโปรแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ สบายใจได้ ก็วันนี้มารีวิวนะครับผมวันนี้ผมจะพามารีวิว อีกหนึ่งชุดนะครับ นี่เป็นชุดไม้พยุงนะครับ ชุดนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับผมปกติ 70,000 กว่าบาทนะครับ โปรโมชั่นของเราเหลือ 50,000 กว่าบาท ราคาถูกมาก และลูกค้าก็ซื้อไปนะครับ โอ้โหเราคนขายนะครับ ก็ดีใจกับลูกค้าด้วย แล้วก็โอ้โหเสียดายมากนะครับผมเพราะว่า รุ่นนี้นะครับมีชุดเดียวในร้านนะครับผมชุดเดียวในร้าน ก็คือจะบอกว่าถ้าเก็บไว้ขายหลังโปรเนี่ยมันสบายมากเลยนะครับ 70,000 กว่าบาท แต่มันไม่ใช่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ มันไม่ใช่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมคุยไปนะครับ คือมีเท่าไหร่นะครับ เราจะงัดออกมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหา เอาแบบให้จุใจกันไปเลยนะครับผม นะครับ ก็ตามสเต็ปตามสไตล์ของเรานะครับผมของสวยของถูกของดีนะครับ มีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ขายไม่เน้นกำไรขายไม่เน้นอะไรนะครับ เอาหน้าอย่างเดียวนะครับ ขายเอาชื่อเสียงอย่างเดียว ขายเอาหน้าอย่างเดียวเลยครับ บอกตรงๆ <laughs> นะครับผมก็นี่ครับโอ้โหไม้ชุดรับแขกไม้พยุงชุดนี้สวยมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวเตรียมจัดส่งพนมสารคามนะครับ ผมนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ สวยจริงชุดนี้จัดส่งเตรียมจัดส่งลูกค้าพนมสารคาม และก็นอกจากชุดนี้นะครับ มีอีก 2 ชุดที่ผมทำเพิ่งทำออกมานะครับ เพิ่งทำสีออกมานะครับ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ครับชุดรับแขก โต๊ะอาหารไม้พยุงนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ชุดนี้ลดเหลือ 71,200 บาท แล้วก็ชุดกลมหมุนแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เหลือเวลาอีก 6 วันนะครับ เหลือเวลาอีก 6 วันมานะครับ ผมมานะครับ นี่ครับชุดกลมหมุนไม้พยุงแบบนี้ของเรานะครับ สินค้าของเราจัดส่งกันทุกวันเลยนะครับ ผมจัดส่งกันทุกวันเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้น ลูกค้าก็มาซื้อของกันเนี่ยครับลูกค้ามาจอดรถซื้อของกัน ยิ่งโปรใกล้จะหมดลูกค้ายิ่งเยอะ แต่ไม่ใช่ของเรายิ่งน้อยนะครับ ของมันก็น้อยลงน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับผมหลายๆรุ่นเนี่ยหมดไปแล้ว ผมจะบอกว่า ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายของโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเติมอีกทีก็หลังโปรโมชั่นเลยนะครับผมหลังโปรโมชั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างเขาผลิตไม่ทันนะครับ ตอนนี้ช่างผลิตไม่ทันนี่ครับ แล้วก็นี่เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับโอ้โหเต็มรถเลยนะครับ เต็มรถเลย เตรียมจัดส่งลูกค้าเต็มรถเลย แล้วก็ชุดนี้อีกนะครับ ชุดนี้เตรียมจัดส่ง101นะครับ จัดส่งหลายพื้นที่เลยนะครับผมเมื่อเช้าก็เตรียมจัดส่งเพชรบูรณ์นะครับ จัดส่งหลายพื้นที่เลยนี่โอ้สินค้าก็ยังมีสวยๆกริบๆนะครับผมไว้ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับ โต๊ะอาหารนะครับผมโต๊ะอาหารสวยๆยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้มาเลือกซื้อเลือกหา ก็ติดตามหน้าเพจนะครับผมติดตามหน้าเพจช่วงนี้ผมไม่ได้ถ่ายลง YouTube นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยจริง ๆ นะครับ ถ่ายลง YouTube นี่ครับเตรียมจัดส่งโอ้โห ชุดนี้นะครับ อันนี้จัดส่งทุ่งสะเดานะครับ ทุ่งสะเดาอยู่อำเภออะไรวะ ทุ่งสะเดา ท่าตะเกียบป่ะหรือสนามชัยเขต สนามชัยเขตวะ สนามชัยเขตนะครับผมนี่ครับเต็มคันรถเลยนะครับ เต็มคาราเบลนะครับผมโอ้โห ตัวนี้โอ้โหพามาดูตัวนี้หน่อยเร็วตัวนี้นะครับ โต๊ะประชุมนะครับ โต๊ะที่แพงที่สุดในร้านนะครับผม 125,000 บาท จองแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อแล้วนะครับ อยู่อำนาจเจริญนะครับผมลูกค้าอยู่อำนาจเจริญพร้อมด้วยลูกกลึง12 ลูกนะครับ นี่ครับ ลูกค้าจองชิ้นไหนแล้วแปะชิ้นนั้นไว้ให้เลยนะครับผมจองแล้วอำนาจเจริญนะครับผมนี่ครับชุดนี้เป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดในร้านใครที่มาเดินเที่ยวเดินดูในร้านนะครับ จะได้เห็น ชุดนี้นะครับผมจะได้เห็นชุดนี้นะครับ นี่ครับลูกค้าถ้าใครมาเดินมาเที่ยวมาดูที่ร้านจะได้เห็นชุดนี้นะครับผมชุดนี้ 125,000 บาทนะครับ สุดยอดนะครับอลังการใหญ่โตโมโหฬารนะครับ ยาว 4 เมตร เป็นชุดที่แพงที่สุดในร้านนะครับผมพวกหลักๆเนี่ยออกไปเกือบหมดเลยนะครับ ตู้เสื้อ โต๊ะชุดรับแขกชุดรับแขกหนา 5 นิ้วเนี่ยพวกไม้สักเนี่ยออกไป 3 ชุด 4 ชุดนะครับ แล้วก็พวกชุดไม้พยุงเนี่ยโอ้หลักๆออกไปหมดเลยนะครับผมหลักๆออกไปหมดเลย เพราะว่าปกติของเราเนี่ยขายดีอยู่แล้วนะครับผมขายดีอยู่แล้วและยิ่งเอามาลดราคาแบบนี้โอ้โหโดนใจลูกค้านะครับผมโดนใจลูกค้าเราก็ ดีใจนะครับที่สินค้าถูกขายออกไปอย่างมากมาย และก็ลูกค้าได้ ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพและราคาย่อมเยานะครับ ราคาถูกลงนะครับ บางตัวลดเป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะครับผม ก็แอบเสียดายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มานะครับ ยังมีเวลาอีก 6 วันนะครับ ยังมีเวลาอีก 6 วันก็อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะครับมา ดูโปรโมชั่นที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมหรือโทรมาได้ 0850828881 นะครับ เหลือเวลาอีก 6 วันเท่านั้นนะครับ หมดเขต 31 มกราคมเจอกันอีกทีปลายปีนะครับ เดือนธันวาแล้วก็ ปลายปีหน้าปลายปีนี้นะครับผมถ้าเจอกันอีกทีนะครับ เพราะว่า 1 ปีเรามีครั้งเดียว โอเค วันนี้เพียงพอเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ มาเจอกันที่ร้านนะครับ